อยู่ที่ใจใช่ที่ดวง เปิด ห้า คู่รักดาราฝ่าคำทำนายหมอทักต้องเลิกแต่ยังรักกันดี ความรักของเราดารานั้นถูกแขวนไว้ด้วยคำทำนายอยู่หลายคู่เลยทีเดียว ว่าจะต้องเลิกรากันในอีกไม่ช้า แต่เหล่าคู่รักทั้งหลายก็ฝ่าฟันคำทำนายเหล่านั้นมาได้ งานนี้จะมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ ห้า มะปรางและโอบ คู่รักอีกหนึ่งคู่ในวงการที่เหมือนจะไม่มีข่าวคราวเรื่องรักร้าวเลยสักครั้ง และคบหาดูใจกันมานานถึง ห้า ปี พร้อมล่าสุดก็ยังควงคู่ไปสวีทหวานไกลถึงยุโรปเลยด้วย แต่ใครจะรู้ว่าทั้งคู่นั้นก็เคยโดนทักตั้งแต่สมัยคบกันแรกๆว่าจะเลิกรากันภายใน ห้า ปี โดยสาวมะปรางนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจว่าเครียดมาตลอด และพร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ความรักนั้นยั่งยืน แต่เธอก็บอกว่าโชคดีที่หนุ่มโอบนั้นไม่ได้เชื่อเรื่องนี้ และดูแลเธอมาอย่างดีเสมอ จนสุดท้ายความรักของทั้งคู่ก็ฝ่าฟันคำทำนายมาได้ในที่สุด อันดับที่สี่ กบและบรูค คู่รักดาราคู่นี้ที่มักจะอวดซีนหวานข้อความซึ้งๆในวันครบรอบแต่งงานมาให้ได้เห็นกัน แต่กว่าความรักของทั้งคู่จะราบรื่นมาจนถึงตอนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทั้งคู่ก็คบกันมานานถึง สิบเอ็ด ปีกว่าจะได้ลั่นระฆังวิวาห์และระหว่างที่คบกันทั้งคู่ก็เคยถูกทักท้วงในช่วงปี ห้าสอง ซึ่งเป็นปีที่กบและบรูคนั้นจะแต่งงานกันด้วย ว่าทั้งคู่นั้นจะหย่าร้างกันภายใน สาม ปี จนตอนนี้นับตั้งแต่หมอดูทักก็ผ่านมาแล้ว สิบสาม ปี แต่ความรักของทั้งคู่ก็ยังเหมือนเดิมแถมยังมีเจ้าตัวน้อยทั้งสองมาเป็นพยานรักอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ในวงการที่ความรักมั่นคงอย่างมากเลยจริงๆ อันดับ สาม แอนและภูริ คู่นี้ถือได้ว่าเป็นคู่ที่โดนทักท้วงตั้งแต่คบกันใหม่ๆเลยก็ว่าได้ ว่าไม่ใช่คู่แท้กันอย่างแน่นอน ซึ่งระหว่างนั้นความรักของทั้งคู่ก็มีอุปสรรคอยู่บ่อยๆ จนถึงขนาดที่ต้องเบรกความสัมพันธ์กันไปในระยะหนึ่ง จนกระทั่งเมื่อปี ห้าห้า ทั้งคู่ก็ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน จนนับเวลาล่วงเลยมาจนถึงตอนนี้ ทั้งคู่ก็มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันไปเป็นที่เรียบร้อย แถมยังเป็นระยะเวลาที่ยาวนานถึง สิบ ปี และทั้งคู่ก็ยังรักกันดี ไม่มีวี่แววของการเลิกราแต่อย่างใด อันดับ สอง ใบเตยและแมน คู่รักสุดแซ่บที่ก่อนจะแต่งงานและใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้ ก็เคยเป็นอีกคู่ที่ถูกหมอดูทักท้วงเมื่อปี ห้าเจ็ด ว่าต้องเลิกกันแน่ๆ เพราะเนื้อคู่จริงๆของสาวใบเตย จะเป็นหนุ่มนักธุรกิจใหญ่ เจ้าของหมู่บ้านจัดสรรและอายุมากกว่า แต่สาวใบเตยก็โนสนโนแคร์โดยกล่าวว่าถ้าจะเลิกรากันนั้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต เพราะในตอนนั้นความรักของทั้งคู่ก็ยังอยู่ดี แม้ช่วงนั้นเธอจะมีข่าวเกาเหลากับบุคคลที่สามที่เกี่ยวข้องกับดีเจแมน แต่สุดท้ายก็ผ่านกันมาได้ จนตอนนี้ทั้งคู่ก็กลายเป็นครอบครัวที่น่ารัก โดยมีน้องเวทมนต์มาเป็นโซ่ทองคล้องใจเรียบร้อยแล้วนั่นเอง อันดับหนึ่ง ณเดชน์และยายา คู่รักพระนางที่ในช่วงเมื่อปี ห้าเจ็ด ก็ถูกหมอดูทักท้วงว่าทั้งคู่นั้นไม่ใช่เนื้อคู่กัน จนหนุ่มณเดชน์ต้องออกมาเปิดใจว่าอยู่กับสาวยายาแล้วมีความสุข แถมยังย้ำอีกว่าขอเชื่อแม่มากกว่าหมอดู จนตอนนี้ความรักของทั้งคู่ก็เดินทางมาไกลจนถึงปี หกห้า แม้ระหว่างทางจะมีคนแอบจับตามองและกล่าวหาว่ารักร้าวบ้าง แต่ทั้งคู่ก็จับมือฝ่าปัญหามาด้วยกันจนถึงตอนนี้ และก็ยังเป็นอีกหนึ่งคู่ในวงการที่หลายคนนั้นอยากเห็นงานวิวาห์เร็วๆอีกด้วย